สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบเพื่อนๆเหมือนเดิมเนาะวันนี้อากาศที่สุพรรณที่ป้าอ้อยอยู่ณตอนนี้นะ สี่สิบสามองศาโอ้โห ร้อนแบบร้อนมากเลยใบบอนของป้าอ้อยนี่โอ้โห ไม้ดีจังเลย ไม้อยู่อีตรง ฝั่งกันนู้นมันจะโดนแดดจัดมันอยู่นอกสแลนไปหน่อยแต่ในเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกจ้ะมันก็มีเนาะแล้วก็ในตู้นะมันจะเลื่องนะแต่ป้าอ้อยไม่เคยปิดตู้เลยเปิดตู้ไว้มาเป็นเดือนแล้วจ้ะเพราะว่ามันร้อน แล้ววันนี้ที่ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาดูบอนซี่ก็คือบอนซี่ที่ป้าอ้อยผ้าชิ้นไว้ผ้าชิ้นไว้อะป้าอ้อยก็ก็คือมันมีไล่ไล่ย่างไล่ชนิดแต่มันคือชนิดที่แบบว่า อ่าเอามาแบ่งปันเพื่อนๆแล้วมัน เช่นเกาะเกร็ดอะด่างน้อยอย่างเงี้ยเจ้าจักรพรรดิด่างน้อยเอ่อ อะไรนะพวกณเมืองนนท์ไม่ด่างพวกอะไรที่มันไม่ด่างอะแล้วก็แบบบอนอื่นๆล่ะป้าอ้อยก็มา ผ้าใส่รวมๆกันหมดเลยเนี่ยพอผ้าเสร็จแล้วก็มีเพชรเจ็ดซี่ก็ใส่ในกระถางเนี่ยเพื่อนๆแล้วป้าอ้อยจะมาให้เพื่อนๆดูเนาะทีละกระถาง กระถางแรกเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ ออกมาด่างนะอันนี้น่าจะเป็นเจ้าจักรพรรดินะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นเนี่ยมงคลปฐมหรืออะไรก็ไม่รู้ด่างตอนนั้นนะมันไม่ด่างเลยคือใบมันมีแค่เขี้ยวกับจุดแดง เนี่ยด่างนะจ๊ะแต่อันนี้น่าจะเป็น อืมอันนี้จะเป็นพระเจ้าตากหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่มั่นใจเอาไว้ให้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยเนาะอันนี้น่าจะเป็นคัดสมาธิพอป้าอ้อยผ้ารวมกันหมดมันเป็นบอนที่ป้าอ้อยรู้จักชื่ออยู่แล้วก็เลยไม่ต้องกังวลจ้ะ ผ้ารวมกันได้นี่เห็นป่ะเพื่อนๆเจ้าจักรพรรดิป้าอ้อยนี่เห็นป่ะ เจ้าจักรพรรดิแล้วเนี้ยหมดเลย <laughs> เพือกมันไม่ได้ด่างอันนี้เมื่อเมื่อจะเป็นเพชรเจ็ดซี่เพื่อนๆ เพชรเพชรเจ็ดซี่นี่ก็เหมือนกันอีต้นอีต้นนี้ไม่ด่างแต่เนี้ยเพือกหมดเลยนี่เห็นป่ะจ๊ะนี่นี่ไม่ใช่เจ้าจักรพรรดินะ คนละย่างกันอันนี้ก้านแดงอันอันนี้ก้านเขี้ยวเนี่ย แต่ด่างเห็นไหมด่างด้วยเพือกด้วยนี่แหละจ้ะ บอกแล้วว่าลองผ้าเถอะถ้าไม้มันมีเชื้อด่างยังไงมันก็ด่างแต่พอเวลามันออกมามันอาจจะหลุดหลุดด่างบ้าง แต่พอใบไหม้ต่อไปเนี่ยมันก็ด่างจ้ะมันก็ประมาณเดียวกับแบบชายชนนั่นแหละเนาะที่ป้ายไม่ป้ายถ้าเกิดอย่างน้อยๆมันเคยป้ายมาแล้วแม่มันป้ายยังไงมันก็ต้องป้ายจ้ะแต่ถ้าเกิดมันไม่ป้าย เลี้ยงยังไงมันก็ไม่ป้ายมันก็ไม่ด่าง <laughs> นั่นแหละนี่นี่ก็เจ้าจักรพรรดินี่ก็ด่างเห็นปะด่างนิดด่างหน่อยก็ด่างนะจ๊ะนี่ให้มาดูลากลากเดินยังดีเลยเนี่ยแต่ป้าอ้อยว่าว่าจะยังไม่ย้ายลงเราก็ปล่อยให้มันเต็มกระถางไปอย่างนี้แหละป้าอ้อยไม่มีที่ไว้ แต่เนี้ยเอาออกมาให้เพื่อนๆดูก่อนไง จะแล้วก็จะเอาออกมาเรียงไว้ตามชายขา นี่ อันนี้ก็ด่างนี่ให้ประจักษ์ด่างเลยไหมเนี่ยด่างข้าวทุกอันเลยอันนี้เมื่อจะเป็น อันนี้นะจะไอใบแดงๆนี้สงสัยจะเป็นลือซี่โคบุตอะไรสักอย่างอันนี้อันนี้ใบนี้นี่น่าจะเป็น ใบมันมันเลื่อมๆนี่อะไรว่าเดี๋ยวรอให้มันเกิดให้มัน อันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน จำไม่ได้ นี่อันนี้เพชรเจ็ดซี่อันนี้เพชรเจ็ดซี่ทางกระทั่งเลยเพื่อนๆเห็นปะดูต้นหนุนเพือกต้นนี้ด่างน้อยเดียว และต้นไม้ไม่ด่างแต่ต้นข้างล่างนะด่างด่างหมดเลยจ้ะเห็นปะจ๊ะดูรากนี่เห็นปะเนี่ยป้าอ้อยก็จะให้มันขึ้นแบบสูงไปเลยต้นใหญ่ไปอย่างนี้เลยเพื่อเพื่อจะค่ายอยู่กระทั่งแหละเพื่อนเลี้ยงให้มันโต ไม่แยกหรอก ใครแยกได้ก็เอาไปเอาเองไปแงะเอาเองแต่ไปบอนชิ้นผ้าบอกไว้ก่อน อันนี้คือคัดสมาธิคัดสมาธิของป้าอ้อยเองนี่ อันนี้ก็เป็นบอนชิ้นผ้านะจ๊ะได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอุ้ยแล้วก็ยังงอกอีกเพียบ ก็ไม่ขยับจะเอาไว้อย่างนี้นะจ๊ะ วันที่ยี่สิบสามเดือนสองพศหกเจ็ดตั้งแต่เดือนกุมภา กุมภามีนาเมษาในซ่องเดือนจะสามเดือนเนี่ยเพิ่งจะได้เท่านี้นะเนี่ยเห็นปะจ๊ะเพื่อนๆเห็นปะเนี่ย ป้าอ้อยผ้าชิ้นไว้ยี่สิบสองออกศึก วันที่ยี่ยี่สิบสามเดือนสองยี่สิบสามกุมภา ยี่สิบสามมีนาหนึ่งเดือนเอาซ่องเดือนพอดีนี่คือซ่องเดือนคัดสมาธิ เห็นปะเต็มกระถางปริบนี่แหละจ้ะนี่ก็คือบอนซี่ที่ผ้าชิ้นไว้เพื่อนๆ อ่าเอามาให้ดูว่าบอนซี่ที่ไม่ด่างถ้าเกิดใครมีแล้วมันยุบหัวยุบหัวโพ่ไม่ไม่รู้ว่าจะด่างหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเราผ้ายังไงก็ด่างพอป้าอ้อยเคยผ้ามาแล้วเกาะเกล็ดไอ้ที่ไม่ด่างที่แบ่งปัน ที่ป้านาอาไปแล้วมันไม่ด่างป้าอ้อยก็มาผ้าไหม ผ้าไหมมันขึ้นออกมาด่างสวยแล้วด่างทุกใบด่างดีด้วยป้าอ้อยก็เลยเออ ลองลองผ้าพวกนี้มั้งไอ้พวกบอนปลายบอนด่างเนี่ยว่ามันจะด่างไหมมันก็ด่างนะให้ป้าจ๊ะเจ้าจักรพรรดิเนี่ย เจ้าจักรพรรดิยีกอเนี่ยที่ป้าอ้อยเคยค่ายที่ว่ามันมีสร้างต้นกอใหญ่ๆใบมันเขี้ยวยุ่งอย่างนั้นแล้วก็เขี้ยวแล้วก็แดง นั่นแหละที่มีซ่องกอค่ายไปกอหนึ่งขายไปไม่รู้แล้วก็เลือกกอมันมันยุบก็เลยผ้ามันลองดูซิว่ามันเนี่ยแล้วก็เพชรเจ็ดซี่เพื่อน มันไม่ด่าง มันค่ายแล้วยังว่าแหละป้าอ้อยเข้าใจมันเป็นไม้ด่างแล้วมันไม่ด่างถ้าบางคนเขาเลี้ยงสวยๆก็โอเคเนาะแล้วมันบางคนเขาก็อยากจะได้ด่างมันไม่ด่างก็เลยลองทำดูมันด่างอะจ๊ะเนี่ยตกลงลองทำกันดู ตั้งไว้เฉยแบบนี้แหละ พอวางตรงนี้ก่อน แล้ววันนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่มาแบ่งปันเพื่อนๆอีกนะจ๊ะวันนี้ก็จะค่ายกระถางละหนึ่งร้อยบาทเพื่อนๆค่ายกระถางละหนึ่งร้อยบาทสร้างกระถางส่งฟรีนะจ๊ะเพื่อนๆก็ดูเอาเนาะมีนิดหน่อย วันนี้เดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันกัน มาเริ่มจากต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งก็คือไก่ทองจ้ะเพื่อนๆไก่ทองที่ไม่ใช่ไก่ทองประเสริฐที่ไม่ใช่นี่นะคือไก่ทองพญาชาละวันไก่ทองอะไรนั่นนะอันนี้ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะหนึ่งร้อยบาท สร้างกระถางส่งฟรีนะราคาเดิมหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็คือนั่นแหละงาวกวนอูกวนอูอะไรสักอย่างเนี่ยนี่กอธรรมชาตินะจ๊ะ ป้าอ้อยว่ามันเป็นหัวเดียวนะหรือว่าป้าอ้อยผ้าแล้วโยนรวมกันไม่มั่นใจ แต่เนี่ยเอาไปเป็นฟุ้งๆอย่างนี้เลยเนี่ยหนึ่งร้อยบาทเพื่อนๆเนี่ยเอาไปเลี้ยงกันเอาเอง ป้าอ้อยก็จำไม่ได้มันลืมมันทำไว้เยอะจัด เลยงง แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้คือลูกไม้ลูกไม้เมล็ด เป็นบอนใบหอกใบอะไรสักอย่างเนี่ย แต่สวยนะจ๊ะ คล้ายๆคล้ายๆอะไรไม่รู้แล้วก็เนี่ยกระดกดีด้วยนะจ๊ะมีเยอะมีหลายต้น หนึ่งร้อยบาทเพื่อนๆนี่หนึ่งร้อยบาท ลูกไม้เมล็ดหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ ต้นนี้เท้ากบิลพรมใส่แม่พันธุ์อันนี้เป็นบอนเก้าห้าย่างนะจ๊ะเนี่ยเท้ากบิลพรม ใบจะใหญ่ๆนะหน้าสวยๆแล้วก็จะมีป้ายแดงแบบนี้นะจ๊ะเท้ากบิลพรมหนึ่งร้อยบาท ต่อไปพรหมพิมาน พรหมพิมานนี้จะหนึ่งร้อยบาทเพื่อนๆนี่เนาะ พรหมพิมานป้ายสวยอยู่นะจ๊ะหนึ่งร้อยบาท ต่อไปรัตนสิ้น ดึงเลย แวบ เนี่ยอันนี้ป้ายอันนี้ป้ายอันนี้ไม่ป้ายใช่ป่ะจ๊ะเนี่ยออกมารอดไหมนี่ป้ายนะจ๊ะนี่รัตนสิ้นหนึ่งร้อยบาทจ้ะรัตนสิ้น ต่อไป นางมัตซีนี่นางมัตซีมีลูกแล้วนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันจ้ะนางมัตซี ต่อไป เศรษฐีสุพรรณอันนี้บอนหัวใหญ่นะจ๊ะบอนหัวที่ป้าอ้อยลืมมาจากธาตุนี่มีลูกแล้วแล้วลูกก็ห้างจากแม่ขนาดนี้ แล้วเนี่ยกัดซี่ซ้วยแล้วนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทเศรษฐีสุพรรณ ต่อไป อันนี้คือมนสวรรค์เพื่อนๆมนสวรรค์นี่เห็นปะออกมาซี่ซ้วยแหละตตอนแรกป้าอ้อยซื้อมาเนี่ยนะเอฟมาเนี่ยใบเขาจะเป็นเงี้ยซี่ซี่อย่างนี้นะแล้วป้าอ้อยมาเลี้ยงนี่ใบไม้อันนี้ใบไม้ออกมาอีกแล้วแล้วก็ใบนี้แต่ใบเนี้ยเนี่ยมันโดนแดดมีตำหนินิดหน่อยนะจ๊ะแต่รับรองใส่แม่พันธุ์หนึ่งร้อยบาท สวยๆจ้ะมนสวรรค์ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะจ๊ะมนสวรรค์เป็นบอนสวยบอนใบใหญ่ ตามไอ้นี้เลยถ้าเกิดป้ายดีๆนี่สวยจริงจ้ะมนสวรรค์ ต่อไป คุณยิ่งอันนี้มีดอกแล้วนะเนี่ย ไม่ใช่เจ้ายิ่งเจ้ายิ่งใช่ป่ะที่มันไม่ป้ายอะจ๊ะเจ้ายิ่งที่มันไม่ป้ายเนี่ยมันแก้แล้วป้าอ้อยบอกแล้วมันคือใส่แม่พันธุ์มันมีดอกแล้วนะจ๊ะนี่หนึ่งร้อยบาทนี่วันนี้ป้าอ้อยมาขายหนึ่งร้อยไปเลย อันมันจบจบไปเดี๋ยวไว้กระทางนึงแบ่งกันไม่งั้นไม่มีที่ไหว <laughs> มันเต็ม ต้นนี้ก็เป็นไม้เมล็ดเพื่อนๆ แต่โอ้โหเนี่ยซี่ซี่เพลิงเลยซี่แบบ มันสะท้อนอะแล้วมันกระดูกดักโอ้โหมันสวยนะเนี่ยไม่ได้ขี้เล่เลย หนึ่งร้อยบาทจ้ะเนี่ย เป็นคือแบบสวยจริงอันเนี้ยเป็นไม้เมล็ด นั่นแหละ นี่ขายเอาไปให้ดูชัดๆเอ้ยสวยจริงๆพี่ต้นนี้พอเอามาไล่เดด อ่าแล้วเรามาตอกกันนะจ๊ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะจ๊ะลูกไม้เมล็ดเห็นป่ะจ๊ะอันเนี้ยสวยๆซี่แดงๆอย่างนี้นะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทจ้า หนึ่งร้อยบาทเนาะเดี๋ยวป้าอ้อยจะให้เพื่อนๆดูพอดีเมื่อกี้โทรศัพท์มันร้อนมันตัดไปเนี่ยคุณยิ่งเมื่อกี้ที่ค่ายไปมันมีดอกเนี่ย เลี้ยงพร้อมกันเห็นป่ะมันมีลูกออกมาเลยเนี่ยป้าอ้อยก็ไปเลี้ยงเนี่ยเห็นป่ะเอาออกมานี่นะจ๊ะเนี่ยเขามีลูกนะ เลี้ยงพอป้าอ้อยคนไหนที่แบบว่าไม่ได้เอฟอะไรเขาป้าอ้อยนี่ดูแดดนี่มันร้อนมันเผาเนี่ยเห็นป่ะจ๊ะเนี่ยเขาก็ ออกลูกออกเตามาแบบเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้เป็นกอธรรมชาติยังสวยตอนนั้นที่มาค่ายพี่ป้าหนาอาเห็นป่ะมันมีแค่ต้นเดียว แล้วดูเนี่ยแป๊บเดียวเองช่วงเวลาหนึ่งเดือนมีลูกแหละก็บอกแล้วบอนซี่ของป้าอ้อยบอนแก้จริงๆมันมีลูกจริงๆเนาะ มาต่อไปต้นต่อไปนะจ๊ะต้นต่อไปก็คือมณีล้อมเพชร นี่มณีล้อมเพชรต้นนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่หนึ่งร้อยบาทจ้ะ นี่บอกแล้วใครซื้อของป้าอ้อยไปไม่ต้องห่วงจ้ะรับรองเนี่ยมัน ถ้าไม่อยู่ก็มีลูกมีเต้า <laughs> ถ้าไม่อยู่ก็คือแช่ไง เอาแช่ธาตุรองน้ำมณีล้อมเพชรหนึ่งร้อยบาทจ้ะ แล้วก็ลูกไม้ ลูกไม้นี่นะจ๊ะใบจะเสี้ยนิดนึงเพราะว่าแดดเพื่อนแต่พอไปถึงตัดแล้วมันก็อันนี้เองอันนี้ลูกไม้กระดูกลูกไม้ใบยาวหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ หนึ่งร้อยบาทณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ใส่แม่พันธุ์จ้ะเพื่อนๆจ้าณเมืองนนท์หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะจ๊ะใส่แม่พันธุ์นี่เห็นไหมวันนี้จะมาค่ายให้ทุกๆเลย นี่แดดนี่นี่ด้วยเพราะว่า บอนซี่บอยตอนนี้กำลังออกเยอะไงมันไม่มีที่จะไหวจ้ะเลยนั่นแหละตามกระทุนอะไรกระช้าง อันนี้อัมพรอัมพรเป็นบอนเก้านะจ๊ะแล้วก็บอนซ้วยไม่ค่อยมีแล้วนะเพื่อนๆเอาไปเลี้ยงเอาไปดูสะสมมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ อึ๊บ แล้วก็ต้นสุดท้ายก็คือลูกไม้จ้ะลูกไม้วันนั้นป้าอ้อยเอามาเนี่ยที่มันเลือดต้นหนึ่งเลือดอยู่ซ่องกระถางแล้วเลือดใกล้อีกซ่องกระถางเพื่อนมันสู้ป้าอ้อยก็เลยไม่ได้แบ่งปัน ต้นเดียวเนี่ยช่วงเวลาเท่าไหร่เองยังไม่ถึงเดือนเลยมั้งเนี่ยเพื่อนมันออกลูกออกเต้ามาเต็มแล้วลูกไม้เนี่ยเห็นปะเนี่ยมันเลือดมันสีชมพูไงเพื่อนมันไม่สวยมันเข้า อีกที่ใบสวยนะมันมันยุบไปไงแต่จริงๆมันสวยนะจ๊ะเนี่ยใครจะรับเนี่ยลูกเป็นกอ หนึ่งร้อยบาทจ้ะลูกไม้นี่ไม่ใช่ลูกอันนี้นะเป็นลูกลิงนะจ๊ะลูกหนุมานทางนั้น เอาละจ๊ะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆเนาะมาเล่าบอกกล่าวให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆคนในสนใจบอนซี่ของป้าอ้อยก็สามารถโทรมาหาป้าอ้อยโทรหรือ add ไลน์เบอร์เดิมเบอร์เก้าป้าอ้อยนี่แหละจ๊ะ อึ๊บเดี๋ยวข้อยกก่อนเอาไปทำหน้าปก เอ๊บนี่ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถสั่งมาได้นะจ๊ะโทรมาที่เบอร์เก้าศูนย์เก้าแปดหนึ่งสามหนึ่งสามสี่สามสองนะจ๊ะโอ้ลูกหมานี่สวยจริงๆนะเนี่ย เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขคิดอะไรก็ส้มปรารถนานะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้าอย่าลืมนะจ๊ะสร้างกระถางส่งฟรีนะจ๊ะกระถางละร้อยเท่านั้นเนาะวันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะจ๊ะ